ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลญาณเจ้าคุณพระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโร พระธรรมปาโมกข์พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ ตั้งใจโดยเฉพาะเป็นบุคคลที่มีกำลัง ที่ได้มาทำบุญ ในวันนี้ ปกติแล้วถ้าคนเราไม่มีกำลังเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเดินออกจากบ้านได้ ในวันนี้หรือว่าตลอดที่ผ่านมาญาติโยมทั้งหลาย เป็นบุคคลที่มีกำลัง กำลังในตรงนี้ก็คือมีความเชื่อมั่น โดยเฉพาะ องค์ของหลวงพ่อของเรา ท่านได้เป็นแนวทางให้เราเป็นตัวอย่างให้เรา ให้เราปฏิบัติตาม เราจะเห็นได้ว่าทุกวันทุกวัน หลวงพ่อนั้นเป็นตัวอย่างให้เราอยู่ตลอดเวลา ให้กับโดยเฉพาะกับลูกพระลูกเณรที่ได้ลูกพระนะฮะที่ได้มา เรียนครุสาสมาธิครั้งนี้ ได้เห็น อาการกิริยาต่างๆโดยเฉพาะหลวงพ่อนั้นท่านโดยเฉพาะมีทั้งวิชา จรณะนะมีทั้งความรู้มีทั้งความประพฤติถึงพร้อมทุกอย่างที่เรา ที่จะปฏิบัติตาม ที่อาตมาว่ามีความมีกำลังคือ กำลังศรัทธาของเราเนี่ย แม้แดดจะออก ฝนจะตกไม่มีสามารถที่จะหยุดยั้งได้ เพราะมีศรัทธาเป็นพลังที่เจือจุนเกื้อหนุนจิตใจ เชื่อมั่นในบุญคุณในบุญกุศล ที่หลวงพ่อของเราได้ดำเนินมา เราจะเห็นได้ว่า เมื่อเรามาเห็นกิริยาการต่างๆท่านเป็นผู้นำให้เราท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ความศรัทธาหรือว่าพลังตรงนี้ก็เกิดขึ้นกับเราคือความเชื่อ เชื่อว่าทำสิ่งลงไปแล้วได้บุญได้กุศลอย่างแน่นอนนั่นคือกำลังที่ยิ่งใหญ่ แต่ความเชื่อนี้หลวงพ่อสอนว่าให้ประกอบด้วยปัญญา อย่าไปเชื่อไม่ประกอบด้วยปัญญาคือเชื่อด้วยปัญญาของเราว่าทำสิ่งนี้ไปแล้วเราจะได้รับผลอย่างแน่นอน บางคนก็เชื่อโดยเฉพาะวันนี้วันที่16ด้วย เห็นอะไรแปลกๆก็ตีเป็นหวยไปหมด อันนี้คือให้ประกอบด้วยปัญญาจริงๆเมื่อมีพลังตรงนี้เกิดขึ้นอะไรตามมาคุณโยมก็คือความเพียร บางคนอยู่ต่างจังหวัด เหมารถมาข้ามวันข้ามคืน นั่นคือความเพียรบากบั่นมา ด้วยศรัทธาอยากจะมาใส่บาตรหรือว่าตักบาตรของหลวงพ่อ ต้องเตรียมต่างๆแม้อุปสรรคที่ขัดขวางอย่างไงก็ตั้งใจมา นั่นคือความเพียรที่จะเกิดขึ้นเป็นกำลังให้กับพวกเราทั้งหลาย เมื่อมีความเพียรเกิดขึ้นอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามมาคือความระลึก ว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้เมื่อทำไปแล้ว มันก็จะได้รับบุญได้กุศล และสิ่งที่หลวงพ่อให้เราทำอยู่ตลอดเวลาคือคำว่า พลัง พลังจิตตัวนี้ที่จะเป็นสิ่งกระตุ้นให้เราให้ได้รับความสุขความเจริญ โดยเฉพาะคำว่าสมาธิ สมาธิเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลมาก คนโยมจะเห็นได้โดยเฉพาะอย่าไปมองที่คนอื่นมองที่ตัวของคุณโยมเองว่าการที่เรามีสติมีสมาธิเป็นยังไง มันจะทำให้เรามีความเย็น ชื่นอกชื่นใจ เมื่ออารมณ์อะไรมากระทบมันก็เป็นคนที่มีเหตุผล ไม่ได้ใช้แต่อารมณ์ของตนเอง ต้องคือเป็นคนที่มีเหตุมีผล นั้นเป็นสิ่งที่หลวงพ่อกำลังให้เรามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นคือกำลังพลังจิตที่เกิดขึ้นกับพวกเรา นั่นคือพละกำลัง ที่จะทำให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของเราเองและก็ต่อประเทศชาติของเราด้วย พลังสุดท้ายก็คือพลังของปัญญา ปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราจะมาใช้แก้เหตุผลต่างๆโดยเฉพาะเมื่ออารมณ์ต่างๆที่มากระทบเราแล้วเมื่อเรามีปัญญาเราสามารถแก้ไขได้ นั่นคือพละกำลังที่ยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นกับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อาตมาเดินบิณฑบาตไปโดยเฉพาะเห็นญาติโยมได้มาใส่บาตร คุณพ่อคุณแม่พาลูกๆมา ท่านบอกว่าตัวอย่างที่ดีดีกว่าคำสอนคุณโยม โดยเฉพาะได้ฝึกให้ลูกได้ใส่บาตร บางครั้งเด็กก็ไม่กล้าหรอกแต่พอเห็นคุณพ่อคุณแม่เริ่มใส่บาตรก็อยากจะใส่บาตรนั่นคือเป็นตัวอย่างที่ดีปลูกฝังให้ลูกหลานของเรามีศรัทธาในการที่จะประพฤติปฏิบัติตาม คุณโยมทั้งหลาย ที่เราได้มาในวันนี้สิ่งที่ทำให้เรามีจิตใจ เยือกเย็นมีความสุข เพราะเราได้เห็นนาบุญอันประเสริฐของพวกเราก็คือหลวงพ่อของเรา ท่าน ได้เป็นตัวอย่างให้กับเรา ในขณะที่เรามาเห็น โดยเฉพาะบารมีแห่งความเมตตาของหลวงพ่อนั้นแผ่กระจายปกป้องของเรา ในขณะที่ร้อนก็จะให้มีความ เย็นฉ่ำอยู่ตลอดเวลา นั่นคือเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายที่ได้มาประสบที่ได้มาพบเห็น สิ่งหนึ่งที่อยากจะ เล่าให้ญาติโยมทั้งหลายฟังเพราะสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นมาครั้งสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา คนโยมมีชายคนหนึ่ง มีความทุกข์มาก ทุกข์ยังไง แต่ว่ามหาทุกขตะล่ะมีความทุกข์มาก ในขณะนั้นมีความทุกข์ยังไงบ้านของเขานั้นอยู่กับต๊อบล่ะ ทั้งบ้านมีผ้าห่มแค่ผืนเดียว แต่ด้วยความที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ ในพระพุทธเจ้า อยากจะไปฟังธรรมก็ผลัดเปลี่ยนกัน ให้ ภรรยาไปฟังธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในตอนกลางวัน ส่วนทุกขตะนั้นไปตอนกลางคืน เพราะว่ามีผ้าห่มเพียงแค่ ผืนเดียว ในขณะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม โดยเฉพาะเกี่ยวกับอานิสงส์ในการที่ถวายทาน ว่าคนที่ถวายทานนั้น จะได้รับอานิสงส์ มีความมั่งมีเต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทุกขตะก็มองดูตัวเองก็คิด ขึ้นว่าเอ๊ะที่เรามันยากจนทุกวันนี้เพราะไม่เคยให้ มีเพียงแค่ผ้าห่มผืนเดียว บ้านก็อยู่ในกระต๊อบ ผุผุพังพังอยู่ก็นึกถึงว่าเพราะเหตุนี้เองเราไม่เคยทำบุญเลย อ้าวเป็นยังไงเราจะทำบุญ ถ้าจะถวายพระพุทธเจ้าก็นึกถึงว่าภรรยาจะคิดยังไง กลัวมากกลัวภรรยาว่าคิดแล้วคิดอีก ตั้งแต่ปฐมยาม ตัดสินใจว่าทานดีไหมถวายดีไหมให้กับพระพุทธเจ้า จนถึงมัชฌิมยามก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ทำดีไหมน้อทำดีไหมน้อทำไม่ทำทำไม่ทำทำไม่ทำจนถึงปัจฉิมยามทำนะ ตัดสินทันทีว่า จะถวายผ้าผืนนี้ให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เดินไปถวาย ในขณะนั้นด้วยความที่มีปิติยินดีพูดว่าชิตังเมชิตังเมเราชนะแล้ว ชิตังเมเราชนะแล้ว ในขณะนั้นเองพระราชาที่นั่งอยู่ เอ๊ะใครว่าชนะเราเป็นพระราชาใครจะมาชนะของเราอีกล่ะ ก็เลยเข้าไปหาชายคนนั้นก็ไปจับว่าชนะอะไรข้าเป็นคนใหญ่ในแผ่นดินนี้ ทุกตะก็บอกว่า ไม่ได้ชนะใคร ก็ผมชนะตัวของผมเอง ที่ได้ทานที่ว่าถวายผ้า ให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ผมมีความปิติยินดีเป็นอย่างมากก็คือชนะตนเองที่ว่าชิตังเมชิตังเมเราชนะแล้ว ด้วยอานิสงส์ในการที่ถวายทาน ขึ้นเกิดขึ้นในเห็นทันตาในขณะนั้น พระราชาได้แบ่งทรัพย์สมบัติให้ คือมาเห็นได้ปุ๊บเลย ได้เห็นอย่างทันตากดปุ๊บติดปั๊บเหมือนกับฮิตาชิก็ว่าอย่างนั้นนะ นั่นคือการถวายทาน ที่เกิดขึ้นได้รับอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ พระญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญโดยเฉพาะ ได้มาทำบุญกับพระคุณเจ้า ถือว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านได้ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ได้แผ่เมตตาจิต นั้นท่านเป็นถือว่าเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์มีศีล ท่านได้ก็แผ่เมตตาให้กับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญ นั่นคือสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายได้รับ ได้ถวายทานแก่พระคุณเจ้า183 84กับหลวงพ่อของเรา นั่นคือสิ่งที่ได้รับ จึงเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมาก ที่พวกเราทั้งหลาย จะได้เห็น โดยเฉพาะการทำบุญ ญาติโยมทั้งหลาย พระลูกพระหลานที่มา ศึกษาคุรุสาสมาธิในครั้งนี้ ก็ถือว่า ได้มาพึ่งใบบุญ ของหลวงพ่อ ท่านได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เป็นแบบอย่างให้กับ พระลูกพระหลาน อาตมาอยากจะขอพูดเป็นคำอีสานนิดนึง เป็นภาษาอีสาน ขั้นบ่สงสารหนาให้สงสารตาสองหน่วย ให้ลุโดนตา ให้นุโดนตา มองกล้องสองกำปากบอเป็นเนี่ยเด้ ถ้าแปลก็หมายความว่า พระลูกพระหลาน ที่มาอาศัย บุญบารมีของหลวงพ่อ มาโดยเฉพาะ มีเพียงลูกตาที่มองเห็น ความจุดมุ่งหมายก็คือตาปัญญา อยากจะให้หลวงพ่อ ได้ สั่งสอนอบรม เพื่อที่จะได้นำธรรมะคำสั่งสอนของหลวงพ่อที่ได้รับมานั้นไป สั่งสอนญาติโยมต่อไป นั่นคือสิ่งที่หลวงพ่อได้มอบให้ กับพระลูกพระหลาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมจะเห็น การที่การทำงานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทำงานด้วยความเสียสละจริงๆ ทำไม เพราะว่าท่านเต็มไปด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ เมตตาอย่างที่จะหาอะไรประมาณไม่ได้ มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะสั่งสอน ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้พบกับความสุขความเจริญ ญาติโยมลองนึกดู โดยเฉพาะการประกาศพระพุทธศาสนา เดินไปทุกก้าวทุกย่าง เพื่อที่จะสั่งสอนประชาชน อันนี้อยากจะให้คุณโยมลองคิด โดยเฉพาะในช่วงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จวนที่จะปรินิพพาน หลังจากที่พระองค์ ทรงอาพาธเนี่ย จะเดินไปสู่เมืองกุสินาราเนี่ย โดยมีพระอานนท์พระอานนท์ก็อายุเท่ากับพระพุทธเจ้าคือ80 ปี เดินเคียงคอโดยเคียงข้างกันไป พระพุทธเจ้าอาพาธ พระอานนท์ เป็นคนที่ท่าบ้านเรียกว่าจูงท่านไป ในขณะที่จูง ประคับประคองไปผู้เฒ่าสองผู้เฒ่า ประคับประคองกันไป จุดมุ่งหมาย ไปเพื่ออะไร คือสถานที่ปรินิพพานของพระองค์คือเมืองกุสินารา จุดประสงค์ตรงนั้นมีสาวก รูปหนึ่ง มีสาวกรูปหนึ่ง ที่พระองค์ตั้งใจที่จะมาโปรด ที่จะมาโปรดที่จะมาสั่งสอน ด้วยจุดประสงค์เพื่อที่จะมาสั่งสอนสาวกรูปสุดท้ายนี้ ทำไม เพราะว่าสาวกรูปแรกก็เรียกว่าปัญจวัคคีย์เรียกว่าโกณฑัญญะเนี่ย มีอะไรก็ได้รับก่อนเพื่อน แต่สาวกรูปนี้ สุภัททะรูปนี้ จะไปกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปทางอื่นเสีย ตั้งใจหลายครั้ง นะตั้งใจหลายครั้งมากก็ไม่ได้กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึง นาทีสุดท้าย ในขณะนั้นเองด้วยความเมตตาของพระพุทธเจ้า ใกล้ๆที่จะปรินิพพานแล้ว ใกล้ๆจะปรินิพพาน ในขณะนั้น สุภัททะก็อยากจะเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอานนท์บอกว่าอย่ามารบกวนพระพุทธเจ้าเลย ด้วยความที่เมตตาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเข้ามาเถอะ เข้ามาถามปัญหา เดี๋ยวจะเสียเวลาเปล่าเพราะว่าอีกไม่กี่วินาทีตถาคตปัจจะปรินิพพานแล้ว นั่นคือความเมตตาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทำงานจนถึงวินาทีสุดท้าย จนถึงท่านได้ สั่งบ้านเราเรียกว่าพ่อสั่งเสีย สั่งให้เรา เรียกว่าเป็นปัจฉิมโอวาท พระองค์ตรัสว่าวายธรรมมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดทะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังขารทั้งหลายนี่มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา จงทำ จิตทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนั่นคือเป็นคำสั่งเสีย ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าฝากไว้กับพวกเราในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธที่เรียกว่าปัจฉิมโอวาท หลังจากนั้นพระองค์ไม่ตรัสอีกเลย นั่นคือการทำงานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พวกเรามาย้อนดูในยุคของเรา ที่เรามองเห็นด้วยตาทั้งสองลูกของเรา ที่การทำงานด้วยความ วิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง ก็คือองค์หลวงพ่อของเรา หลวงพ่อของเราอายุ95แล้ว คุณโยมนึกดู หลวงพ่อยืนบรรยายเลยคุณโยม ยืนบรรยาย ยืนบรรยายเสร็จ ยังพาพระลูกพระหลานเดินจงกรมอีก พานั่งสมาธิอีก นั่นคือหลวงพ่อท่านทำให้ดู เพื่อจะให้เป็นแบบอย่างให้กับพระลูกพระหลานไปนำไปปฏิบัติต่อไป นั่นคือการเสียสละ อันยิ่งใหญ่ ที่จะเป็นแบบอย่างให้พระลูกพระหลานได้ดู กิจวัตรต่างๆท่านทำให้ดู ดูการเดินบิณฑบาต อากาศร้อนอากาศก็ร้อนฝนตกไม่ว่า เดินพาเดินนำอยู่ตลอดเวลา นะ ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่เหนื่อย แต่ด้วยจิตใจที่ อยากจะให้อยากจะเป็นตัวอย่าง ให้กับพระลูกพระหลาน ได้นำไปประพฤติปฏิบัตินะ เหนื่อยก็อดทน หลวงพ่อบอกว่าชีวิตนี้อุทิศเพื่อพระพุทธศาสนาแล้ว ด้วยความอย่างนี้เอง พระลูกพระหลาน ได้มาสัมผัส จึงมีความปิติยินดี ที่จะ น้อมนำเอา คำสั่งสอนวิธีการต่างๆไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการประกาศพระพุทธศาสนาต่อไป การบูชายิ่งใหญ่คุณโยม พระพุทธเจ้าบอกว่าการบูชามีอยู่สองอย่าง การบูชาด้วยอามิสหมายถึงว่าด้วยดอกไม้ของหอม สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะยังพระพุทธศาสนาให้ยืนยงอยู่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้พระพุทธศาสนา มีความยืนยงถาวรก็คือการปฏิบัติ ในวันนี้คณะพระสงฆ์ ได้มาปฏิบัติ เป็นการบูชาอันอย่างยิ่งก็คือการปฏิบัติบูชา ทำให้จิตใจของท่านมีความผ่องใส เพื่อเมื่อมีความผ่องใสเกิดขึ้นความมีพลัง ก็จะตามมา ก็จะทำให้สามารถที่จะ สั่งสอนประชาชนโดยเฉพาะจิตใจของท่านมีความเป็นหนึ่งมีความหนักแน่นนุ่มนวลที่จะทำต่อไป ในการประกาศพระพุทธศาสนา นั้นถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ จึงขออนุโมทนา กับคณะศรัทธาญาติโยม ที่เต็มไปด้วยกำลัง โดยเฉพาะกำลังศรัทธา กำลังความเพียรกำลัง สติกำลังสมาธิและกำลังปัญญา ที่เป็นสิ่งที่ค้ำชูให้คุณโยมมีแต่ความสุขความเจริญ ก็ขอให้คุณโยมทั้งหลายได้พบกับความสุขกายสุขใจตลอดไป โดยเฉพาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้ ให้มีแต่ความสุขตลอดไปในที่สุดนี้คิดว่าเป็นการอันสมควรแก่เวลาที่ญาติโยมทั้งหลายจะได้ฟัง ธรรมะจากหลวงพ่อเพื่อจะเป็นแนวทางในการที่จะประพฤติปฏิบัติต่อไปขอทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป